โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำหนองระฆองพร้อมระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับได้รับการร้องขอจากองค์การบริหารส่วนตำบลตาโกนนะครับเพื่อให้กรมทรัพยากรน้ำโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำที่ห้ามาดำเนินการอนุรักษ์ฟื้นฟูเพิ่มปริมาณเก็บกักและสนับสนุนการขาดแคลนน้ำของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตตำบลตาโกนนะครับ
ระบบกระจายน้ำของ กรมทรัพยากรน้ำนะครับก็ได้ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้แล้วก็มีความสุขนะครับ
น้ำต้องใช้เยอะนะครับการบริหารจัดการน้ำเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเราจะได้ดูแลให้ใช้น้ำที่ได้ทั่วถึง ต้องขอขอบคุณทางกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในส่วนนี้ทางกลุ่มขอขอบพระคุณหน่วยงานที่ให้การสนับสนุน
ใหม่ Roller Coaster Corn ขนมกลิ่นข้าวโพดย่างทรงแท่ง อร่อยโพดโพด